คือเป็นเมนูที่ทานได้ง่ายๆเนาะ เมนูสุขภาพนะคะ ทานชื่นใจในยามบ่ายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเล็กจะมาพาเพื่อนๆทำพานาคอตต้านะคะ ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆทำจากนมนะคะ ทำง่ายไว้สำหรับเป็นปาร์ตี้คริสต์มาสกันค่ะ เริ่มจากการที่เราต้องบูมเจลาตินก่อนนะคะ คุณเล็กเอาน้ำใส่ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เจลาตินลงไปประมาณ ห้ากรัมค่ะ
เราจะใช้นม สามร้อย กรัมนะคะ กับวิปปิ้งครีมค่ะ อีก สองร้อย กรัมค่ะ จำง่ายๆว่านม สาม ส่วน วิปปิ้งครีม สอง ส่วนนะคะ ใส่วานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ ต้มนมให้เขา อุ่นๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เขาอุ่นแล้วค่ะ พออุ่นๆแล้วก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะใส่เจลาตินที่เราบุมไว้ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เขาละลายค่ะ เราก็จะมาเทใส่ถ้วยพลาสติกนะคะ ประมาณถ้วยละ สี่สิบ กรัมค่ะ ได้ประมาณ สิบห้า ถ้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ ให้เขาเซ็ตตัวเนาะ แล้วค่อยมาราดซอสค่ะ เราจะมาทำซอสกันนะคะ เริ่มจากการนำสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่แช่แข็งเลยนะคะ คุณเล็กบี้บี้หน่อยเดียวนะ ไม่ได้ทำให้เขา ละเอียดนะคะ คุณเล็กไม่ได้เอาไปปั่นเนาะ เราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ห้าสิบ กรัมนะคะ เราจะคนๆให้น้ำตาลละลายไปในสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ในกระทะ แล้วก็ไปกวนกันค่ะ ตอนนี้น้ำแข็งจากสตรอเบอรี่นะคะ เขาเริ่มละลายละ ทำให้เราได้น้ำซอสเพิ่มขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วค่อยไป เทใส่หน้าพานาคอตต้าของเราค่ะ หอมสตรอเบอรี่มาก เราก็จะหยอดซอสลงไปนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สีของซอสน่าทานมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแช่ในตู้เย็นไว้ค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะ เวลาที่เราจะไปจัดเสิร์ฟ เราก็สามารถบีบวิปครีม แล้วก็โรยเกล็ดน้ำตาล สีๆลงไปก็จะน่ารักนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบกินวิปครีม เราก็ ใช้ซอสราดเฉยๆก็อร่อยค่ะ ขอชิมถ้วยหนึ่งแล้วกันนะคะ อืม รสชาติ กำลังดีเลยค่ะ ทานแล้วสดชื่นมาก ถ้าทานในช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะคะ ยิ่งสดชื่นเลย เพราะว่าซอสเราก็ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ทานคู่กับตัวของ พานาคอตต้านะคะ โห คุณเล็กจะตักคำใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> ทานคู่กับตัวของพานาคอตต้านะคะ ซึ่งแบบ หวานน้อยๆ กับซอสที่ออกเปรี้ยวหวาน ทานแล้วสดชื่นค่ะ สดชื่นมากค่ะ
เนื่องจากคุณเล็กไม่ได้ทำสตรอเบอรี่ให้เขาเป็น เนื้อเนียนๆละเอียดละเอียดนะคะ พอเราทานเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้ เนื้อของสตรอเบอรี่ด้วย อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากอีกแล้วค่ะ คุณเล็กจะพยายามหาเมนูที่ทำไม่ยากมาให้เพื่อนๆ ได้ใช้ในปาร์ตี้คริสต์มาสหรือปีใหม่หรือวันเด็ก ได้หมดเลยนะคะ ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ